อ้าว นี่ก็มาพบกับ อี พี สิบ แล้วนะ อี พี ที่แล้วเนี่ยก็ เอ่อ ต่อเติมชั้นสอง อืม มา เอ้า แครอทมาจากไหนเนี่ย สอง โอ้โหย ในที่สุดนะ แครอทมาแบบงงๆอ่ะ มาแบบงงๆจริงๆอ่ะ อืม ปลูกไว้ เออ เออ
นี่อ่ะนี่ พี่
ครับ
พี่ไม่เอาเหรอครับผมนี่ นี่มันนองทำไรอัน อืม อืม
เอา
ไม่เอาเหรอ
เอา
คอยนองงั้นงั้นนะ อืม
อ่ะ ไป นอนก่อนดีกว่า แล้วนี่ยังงงอยู่เลย แครอทมาได้ไงเนี่ย โอ้โห ดีที่เจอก่อนของไม่หาย
เคยได้ยินเรื่องมาลัยแลกเปลี่ยนไหม เขาว่ากันว่าเด็กขายพวงมาลัยคนหนึ่งจะเดินขายพวงมาลัยตามหาคนที่เธอจะนำโชค
อืม
พวงมาลัยไหมคะ
ไป แล้วนี่ยังคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรดี
พวงมาลัยหน่อยได้ไหมคะ
ถ้าเด็กคนนั้นจะเลือกขายพวงมาลัยกับใคร
ฉันเอาพวงหนึ่งก็ได้ เท่าไหร่อ่ะ
เธอจะให้ของเงินแต่เธอต้องขอเรื่องอื่น
หนูไม่เอาเงินจ้ะพี่ แต่หนูขอเป็น
ขอเป็น ขอเป็น เป็น เป็น
ลืมมัน
แต่งั้นก็พูดสักทีสิวะ ก็แกไม่ยอมบอกสักทีว่าเด็กขายพวงมาลัยอ่ะไม่เอาเงินแล้วจะเอาอะไร
เหลือมถูกโป๊ะมามี่
แต่ถ้าเราให้ไปเธอก็จะได้โชค
อืม นั่น
เรื่องล่อหลอกเด็กหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่รู้สิ
เขาว่ากันมาอย่างนั้นน่ะฉันเองก็ไม่เชื่อหรอกนะแต่เห็นมันตลกดีก็เลยมาเล่าให้ฟัง
แล้วเด็กที่ว่านั่นน่ะมันคนไหนล่ะ เด็กขายพวงมาลัยอ่ะมีเป็นร้อย
เห็นมีคนบอกว่า
อ่ะไป
ใส่แค่ชุดนักเรียน
เล่นไปเรื่อยๆก็แล้วกัน เก็บผัก
คนเราก็ลือกันไปทั่วเนาะ
เก็บอะไรพวกนี้
นั่นดิป้า ฟังแล้วมันดูแปลกๆยังไงก็ไม่รู้
เออไม่ต้องไปเชื่อหรอกฉันเองก็ฟังเขามาเหมือนกัน
อุตส่าห์ตั้งใจฟังเสียเวลาหมด มะเดื่อไปส่งฉันที่มหาลัยหน่อยสิ
ไป
ไปก่อนค่ะป้า
อืม
เก็บเลยนะ จ้า
ไป เดี๋ยว
เท่าไหร่ครับป้า
เราลองไปฝั่งนู้นบ้างนะ
จ้า อะไรไหมคะ
ไป
เขาไม่ได้จ่ายเงินแต่ให้เป็นก๋วยเตี๋ยวไป
เขาเอาพวงมาลัยไปแลกกับก๋วยเตี๋ยวเหรอป้า
เขาขอเอาพวงมาลัยสองพวงมาแลกกับก๋วยเตี๋ยวหนึ่งถุง ป้าก็เลยทำให้ แถมให้อีกถุงด้วยนะถ้าทางเขาจะหิว นี่เหรอมะเดื่อที่แกบอกว่าเขาขอแลกเปลี่ยนอะแลกกับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะแล้วจะนำโชคอะไรมาให้อะ
ฉันเองก็ไม่เคยเจอจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ
ฮัลโหล
ไป เดี๋ยวลองต่อบล็อกไปนะ
จ้า ใช่จ้า
เผื่อเจออะไร
รับค่ะ เข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ป้า ป้าไม่รู้เลย มีงานติดต่อสองคนงานสัมมนาที่เราพบ งานเนี้ยป้าได้เป็นหมื่นแน่ อืม ป้า น่าจะเป็นเพราะเด็กขายพวงมาลัยคนนั้นแน่เลยอ่ะ ไม่ใช่หรอกป้า
โอ้ ฝนตก
ป้า ก๋วยเตี๋ยวอะต่างหากมันก็เลยหลุดออกมา ฉันว่า ป้า ไม่รู้ ไม่เชื่อ ถ้าฉันบอกว่าไม่จริง เขาจะเชื่อนะ
อืม มีอะไรไหม
พวงมาลัยไหมคะพี่ เรียกฉัน เอาไหมคะพี่
โอเค
พอ แต่ ฉันไม่เอาแล้ว อยากให้พี่ไม่ต้องของฉันบ้างนะคะ เราไปเรียนก็ดีมากเลย ไม่ใช่หรอกนะคะพี่ ฉันก็จะให้พวงมาลัยเป็นของแลกเปลี่ยนนะคะ ไม่เอาหรอกนะ
มา เดินกลับก่อนฝนก็ตก
ต้องไปฟ้องถึงบ้านแน่เลยอะ
ฉันไม่ไปส่งหรอกเสียเวลาแล้วก็ทีนู้นแล้วก็ไป
ไม่รู้ช่วยไม่รู้ใช่ไหม
ฉันลูกแก
ไหน
ตัวอย่างนี้อ่ะ
แล้วทำไมไม่ไปรีบดูอ่ะ ดูสปอยวัดพุทธาแสดงตัง ไม่เชื่อ
ฉันไม่คิดว่าเขาไม่งอนหรอก ฉันว่านะเรื่องมากมาก
การแสดงตลกแบบนี้ว่าช่วยเขาโชคดีเมื่อเด็กได้ช่วยเขาเมื่อเหลือโชคร้าย ป้า จริงๆแหละ ใช่ไหมล่ะป้า
ไม่มีอะไรเล่นนะ
รู้หรอก ไม่รู้ตัวที
อ่ะ
มันมีจริงๆนะนิวเยีย
ฉันว่าเป็นเรื่องบังเอิญมากกว่าป้าเรื่องจริงอ่ะโน่นลูกค้าป้าอยู่ตรงนู้นโน่น ดีจ้ะ เขามาถึงก็เหมือนกันค่ะ อุ้ยมะเดื่อฉันต้องไปเรียนแล้วค่ะมีสอบด้วย อ่านหนังสือกันดึก
อืม เก็บไว้ก่อนเนื้อ
ทำไมวิชานี้มันยากจังเลยวะจะผ่านไหมเนี่ย
พวงมาลัยไหมคะ พวงมาลัยไหมพี่หนูขายไม่แพงนะ
อืม ขุดก่อน
จริงๆนะฉันสอบผ่านทุกวิชาเลยแถมยังได้คะแนนดีด้วย
แล้วไหนบอกว่าเมื่อคืนอ่านหนังสือเตรียมสอบไง
แต่ปกติอ่ะวิชาเนี้ยฉันสอบไม่เคยผ่านเลยนะ
อย่างปังปัง
นิวเยียไปเจอเด็กขายพวงมาลัยนำโชคเหมือนกันใช่ไหม
ลุงสามสองเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะหนูเจอเขาก่อนสอบเขามาขายพวงมาลัยให้หนู
ซี่ไปเลย แล้วมึงไม่ไปรีบเลยอ่ะ
ตกลงอ่ะ
แต่ก็ลงสีไปเถอะ
ก็ชี้เรียนนะสิ เขาบอกว่ามาลัยหนึ่งพวงแลกกับหนึ่งวิชาหนูก็เลยแลกไปเลยสี่พวงสี่วิชาผ่านหมดเลยนะป้า
โหจริงเหรอแก
เห็นไหมล่ะเด็กคนเนี้ยนำโชคจริงๆ
อืม
ถ้าฉันไม่เจอกับตัวฉันไม่เชื่อจริงๆนะเนี่ย
ฉันก็เหมือนกันว่าแต่ฉันไม่เเขาให้อะจะเกี่ยวกับของที่เขาขอไปเลยเนาะ
อืม ป้าก็คิดเหมือนกัน ถ้าเราเอาเงินแลกกับพวงมาลัย เราอาจจะได้เงินกลับมา
อืม
แต่เขาไม่รับเป็นเงินนะสิป้า
ถือว่าน้องเขาเป็นเทวดามาทดสอบสังคมอ่ะ
ก็ไม่แน่นะ ใครจะไปรู้
อืม
เดี๋ยว
ฝนยังไม่หยุดตกทีหรอ
น้องเราอีกไหมอ่ะ เขาขอ
ฉันก็ว่าเดี๋ยวจะโชคดีที่นี่ขึ้นมาอีกอ่ะ
เราไปมองหานี่นะเผื่อขายพวงมาลัยกับของโชคนำโชคแน่
อืม ดู แล้วของ ยังไม่ได้
สดสวยๆเลยค่ะ พวงมาลัยไหมคะ พวงมาลัยไหมคะ
เอ้า
สดสวยๆ
อ่า
นี่ค่ะพี่พวงละสิบบาทค่ะ
จะแลกอะไรก็บอกมาสิจะเอาข้าวเดี๋ยวฉันไปส่งจะเอาอะไรก็บอกมา
หนูจะเอาอะไรอะพี่ หนูขายพวงมาลัยหนูต้องเอาเงินสิ
ของอย่างอื่นที่ไม่ใช่เงินอ่ะ
พี่หนูกลัวแล้วว่าพี่อย่าทำอะไรหนูเลยนะ พี่อยากได้อะไรพี่บอกได้หมดเลยค่ะ
แกอย่าพูดแบบนี้ดิต้องแลกจะเอาอะไร
พี่อย่าทำอะไรหนูเลยนะ อยากได้พวงมาลัยพี่เอามาดิ
อืม
จะร้องไห้
ฉันบอกมาแล้วจะทำอะไรบ้าง
แกเป็นบ้าเหรอ
ดีนะที่มาเด็กกับซาลาเปาที่มันรู้
ไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะ
อะไรรู้หรือเปล่า
หนูที่ขายพวงมาลัยแล้วก็บอกว่าหนูขายพวงมาลัยนะคะ แล้วให้หนูตอบฟรีของเขาไม่รู้ เพราะเขารู้ว่าหนูเป็นคนขายพวงมาลัยนำโชคไง
ปะ
หนูนี่นะคะ
ไม่รู้ว่า อี พี สุดท้ายหรือเปล่านะ อี พีสิบ
เมื่อเธอขายพวงมาลัยแล้วเอาเงิน
เพราะว่าคิดไม่ออกแล้ว
เขาบอกเป็นสิ่งของแทนถ้าใครยอมแลกก็จะได้โชคดี แต่ถ้าใครไม่ยอม จะได้โชคร้าย
อย่างตอนนั้นที่หนูขอแลกพวงมาลัยกับก๋วยเตี๋ยวป้าไง หลังจากนั้นร้านป้าก็ขายดีทุกวันเลยนะ
ตอนนั้นหนูแค่อยากซื้อก๋วยเตี๋ยวไปให้พ่อกินนะคะก็เลยขอแลกกับพวงมาลัย แต่ร้านป้าอร่อยดีนะคะจะขายดีก็ไม่เห็นแปลก แล้วที่เธอแลกพวงมาลัยกับชุดของฉันวันนั้นอะรู้ไหมว่าฉันสอบผ่านเลยนะ หนูแค่อยากมีความรู้อะค่ะ เพราะว่าตัวเองคงไม่ได้เรียนต่อมหาลัยแล้ว
อืม
เลยอยากเก็บไว้อ่านนะคะ
รู้แต่โอ้ยโถ
เผื่อวันไหนหนูมีโอกาสหนูจะได้กลับไปเรียนได้
สงสัยแกน่าจะเตรียมตัวมาดีแหละเลยสอบผ่าน
ไป
ก็ไม่แน่นะตอนทำข้อสอบอะดูง่าย เลย คิดว่า ซะอีก
งั้นป้าเบื่อรบกวนแล้วคงไปให้หมาวิ่งตัดหน้านั่นแหละ
ไป นอนดีกว่า
หนูไม่มีพลังอะไรหรอกค่ะเพราะถ้าหนูวิเศษขนาดนั้นหนูคงไม่ปล่อยให้ตัวเองกับพ่อต้องลำบากแบบนี้
แล้วพ่อเธอเป็นอะไรอ่ะ
พ่อหนูไม่สบายค่ะ หนูก็เลยต้องออกมาหางานทำแล้วก็ไปซื้อข้าวให้พ่อกิน
อืม แจ่มแจ้งแล้ว
น่าสงสารจังเลยลูก มาทำงานที่ร้านป้าไหม อย่างน้อยก็มีข้าวกินทุกวันนะ ส่วนค่าแรงอ่ะ ป้าให้ได้ไม่มากนะ จริงเหรอคะ ขอบคุณป้ามากๆเลยนะคะ
ยังไงฉันก็ต้องขอโทษเธอวันนั้นด้วยนะฉันก็คิดว่าเธอมาหลอกขึ้นรถฉันฟรี แต่ต่อไปเนี้ยฉันจะไปรับไปส่งเธอมาทำงานร้านทุกวันเลย
ฉันจะมาช่วยสอนเธอเรื่องการเรียนถ้าเธอสนใจ
ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
เก็บเงินด้วยจ้ะ
ได้ค่ะ สี่สิบบาทค่ะ
โอ้ย รอยคิปเปอร์นะระเบิด
ทำงานเสร็จแล้วก็มาเรียนด้วยนะ พร้อมสอนละ
เหยียดเม
ได้เลยค่ะ ป้าทำก๋วยเตี๋ยวของพ่อให้แล้วนะนุก
ไป อันนี้ก็เข้ามาเหมือนเข้ามาวิ่งเล่นอ่ะ อืม
ขอบคุณมากนะคะ ที่ทำให้หนูมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณป้าที่คอยให้อาหารและก็ให้เงินหนู พี่นิวเยียร์ที่คอยให้ความรู้
เอ่อไม่รู้ว่าเป็นอีพีสุดท้ายหรือเปล่า
พี่มาเรียที่คอยรับส่งหนู หนูไม่คิดเลยค่ะ ว่าหนูจะได้เจอคนดีๆแบบนี้
น่าจะเป็นอีพีสุดท้ายนะ
เห็นเราเป็นคนทำมาหากิน
อ่ะ
ป้าอยากสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือ
เดี๋ยวมาเจอกัน
พี่ก็เห็นเธอเป็นคนใฝ่รู้ก็เลยอยากจะสอนล่ะ
ซีรีส์ใหม่ก็ได้ อาจจะเล่นอีกที่พื้นที่มันเหมาะสมกว่านี้อ่ะ
นี่ทุกคนไอ้ไอ้อะมันไปปล้นบ้านยายกิ่งมาถูกกระทืบซะเดี้ยงเลยนะ
อืม
ก็นั่นแหละ ไม่ยอมทำมาหากินสุจริต
เออนี่สี่โมงแล้วใช่ไหมซื้อเลขกันหรือเปล่า
จริงด้วยวันนี้หวยออก ป้าซื้อลอตเตอรี่ไว้ด้วยนี่ เออจริงด้วยฉันก็ซื้อนี่ขอฉันก่อน
อืม ไป อืม สำหรับ เอ่อ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะ หรือไม่ก็เป็น อี พี สุดท้ายแล้ว ถ้าไม่สุดท้ายเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีก